สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็น EP ที่ 50 นะครับ EP ที่ 50 วันนี้ผมก็จะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับของเล่นสังกะสีนะครับ วันนี้เป็นเจ้านี่นะครับนี่ เจ้าคนขาวนะครับ เป่าทรัมเป็ตนะครับ หน้ากล่องก็จะเขียนว่า Trumpet Player นะครับ ตัวนี้นี่ให้ดูนะครับ เขาจะเป็นคนขาวนะครับ นี่กล่องนี้ให้ดูชัดๆนะครับครับ หลายๆด้าน อุ้ยกระปัว อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยว คร่าวๆนะครับ ซีรีส์นี้เนี่ยตามเก็บง่ายมากนะครับ เพราะว่าเขาทำมาแค่ 2 แบบ 2 ตัวนะครับ อีกตัวจะเป็น คนผิวสีดำนะครับ ก็เป็นหลุยส์อาร์มสตรองนะครับ แต่หน้ากล่องเขาเนี่ยจะเหมือนกันนะ เขียนว่า Trumpet Player เหมือนกันนะครับ แต่ตัว ที่เป่าทรัมเป็ตเนี่ย จะเป็นรูปภาพเนี่ยจะวาดมาเป็นคนดำนะครับ แล้วก็จะกลับฝั่งกันนะครับ อันนั้นก็เป็นเวอร์ชั่นที่หายากนะครับ ราคาแพงนะครับ ถ้ามีกล่องเนี่ย ของเวอร์ชั่นของหลุยส์อาร์มสตรองเนี่ย ตก 200 เหรียญขึ้นไปนะครับ เผลอๆจะ 250 เหรียญขึ้นไปถึง 300 แล้วครับ ตัวนั้นแพงมากนะฮะ <coughs> หายากด้วยนะครับ แล้วก็ สภาพดีๆเนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอ งานนอกกล่องนะครับ งานนอกกล่องก็คืองานที่ไม่มีกล่องแท้ติดมานะครับ ตัวนี้ก็มีกล่องแท้ติดมาให้นะครับ อันนี้ Trumpet Player นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเอากล่องลงก่อน อ่ะ มาดู ตัวกัน อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ นี่ตัวจะเป็นแบบนี้ ข้างล่างเป็นฐานนะครับ เป็นสีสี แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นที่ค้ำนะครับ เพราะเวลา เล่นเนี่ย เขาจะโยกตัวไปตัวโยกไปมานะครับ เพราะว่าถ้าไม่กางที่ค้ำเนี่ย เขาจะล้มนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดู Dimension ก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทีละอย่างนะครับ Dimension ตัวนี้นะครับ จากฐาน ถึงข้างบนสุดเนี่ย ประมาณ 10 นิ้วนะ เกิน 10 นิ้วไปหน่อยนะ 10.1 10.2 นะ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนฐานเนี่ย ก็จะมีขนาดประมาณ 3.5 นิ้ว คูณประมาณ 3.5 นิ้วนะครับ ฐานก็จะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ก็จะมีขนาดประมาณนั้น ก็ ชิ้นเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเห็นแขนห้อยๆอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะครับ ที่แซกเนี่ยเขาจะมีเหมือน เหล็กนะครับ เอาไปเสียบไว้ที่ปากนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดู เพราะเวลาเก็บไว้ในกล่องอ่ะต้องเอา ออกนะครับเนี่ย อ่ะ อันนี้เสียบแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ body เขาเนี่ยจะทำจากสังกะสีทั้งหมดนะครับ แขนฐาน แขนขา body ลำตัว ตรงแขนเนี่ยข้างในจะไม่มีอะไรนะครับ แขนก็จะกลวงนะครับตัวนี้ ส่วนเสื้อผ้าก็จะเป็นคล้ายๆกับกำมะหยี่นะครับ อันนี้คือชุดที่สมบูรณ์กันนะครับ จะต้องมีแถบข้างๆเนี่ย ตัวนี้สมบูรณ์มากนะครับ เสื้อก็จะเป็นเสื้อลายสก๊อต แบบนี้นะครับ ทั้ง2แบบนะ หลุยส์อาร์มสตรองก็แบบนี้นะครับ หมวกเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ต่างแค่ตรงศีรษะแค่นั้นเอง <coughs> ในเวอร์ชั่นของหลุยส์อาร์มสตรองนะครับ ต่างกันแค่ศีรษะแค่นั้นนะครับ ส่วนทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ ฟังก์ชันการเล่นเหมือนกันหมด แล้วก็ อุปกรณ์อะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นงานของบริษัท TN Nomura นะครับ จะมีปั๊มโลโก้อยู่ที่ฐานนะครับ TN อยู่ เวลาเล่นนะครับ ให้ดึง ตัวค้ำนี่ออกมานะครับ เพราะว่าถ้าไม่ดึงเนี่ย เวลาเขาเล่นเนี่ยเขาจะหงายหลังนะครับ แล้วก็จะล้ม ต้องดึงออกมานะครับ แล้วก็ไขลานนะครับ ของเล่นสังกะสีก็เหมือนเดิมครับ ไขพอประมาณ อย่าไปตึงมาก เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ ลานขาดนี่ ถ้าไม่กางที่ค้ำเนี่ยเขาจะล้มหน้าคว่ำนะครับ เนี่ยตัวเขาก็จะโยกนะ ขาเขาก็จะโยก แล้วก็ศีรษะจะโยก แขนจะโยกไปมาด้วย แล้วก็มีเสียงนะครับ เหมือนเสียงเป่าแซกนะเดี๋ยวผมจะ ไขให้ดูอีกที ดูด้านหน้าตรงๆนะเป็นไง อันนี้ด้านข้างนะครับลานหมด ไขให้ดูอีกรอบ ผมจะแปะคลิปเพิ่มไว้ให้ดูนะครับว่ามันเล่นยังไงนี่ประมาณนี้นะครับ ศีรษะก็จะส่ายไปด้วย แขนก็จะขยับไปด้วย ขาขยับ อันนี้ลานก็หมดแล้วนะครับ ยังเหลืออยู่หน่อย เล่นให้หมด โอเค ก็ เจ้าตัวผิวขาวตัวนี้ ถ้าเป็นงานนอกกล่องเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ประมาณ ไม่เกิน100ถึง120 เหรียญก็น่าจะหาได้นะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย พวกเจ้าตัว Trumpet Player เนี่ย เสื้อผ้าเขาจะขาดครับ ตัวเสื้อเนี่ย ประมาณ 90% เลยที่ผมเล่นมา ผมได้มาประมาณ 10 กว่าตัวแล้ว ส่วนใหญ่เสื้อจะขาดนะครับ จะมีตำหนิ ด้วยความเก่าของเขานะครับ เสื้อเปื่อยบ้างขาดบ้าง ไม่สมบูรณ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ เจอที่สมบูรณ์ได้ยากนะครับ ส่วนใหญ่จะมีตำหนิกันทางนั้นนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าใหม่ ใหม่มากนะครับ คิดในสภาพ ระดับนี้นะครับ พร้อมกล่องแท้นะครับสำหรับผมถือว่าใหม่มากนะครับ พวกงานมีกล่องก็อย่างที่บอกนะครับ ตัว Trumpet Player เนี่ย ถ้าเป็นผิวขาวเนี่ยก็ ไม่น่าเกิน 300 เหรียญนะครับ เต็มที่ผมว่าน่าจะอยู่ที่ราคาซื้อได้ก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก 250 เหรียญถึง 270 เหรียญนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ถ้าเกิน มากกว่านี้ก็ถือว่าแพงไปนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวของหลุยส์อาร์มสตรองเนี่ย เมื่อก่อนผมเคยซื้อมาเนี่ยก็ตัวเกือบเกือบหมื่นก็มีนะครับ 7-8 พัน up นะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตกประมาณ 300ถึง350 เหรียญนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ คร่าวๆว่าประมาณนี้นะครับว่าเวลาที่เขาเล่นเนี่ยหมวกเขาก็จะขยับได้นะครับ มีเปิดด้วยได้ด้วยเหมือนกันนะเมื่อกี้ไม่รู้มันเปิดหรือเปล่านะ ผมไม่ได้ดู ไขให้เล่นดูเป็นครั้งสุดท้ายนะครับว่าเป็นยังไง ธรรมดาหมวกเขาจะหงายได้นะเนี่ยเขาจะหงายขึ้นหงายลง โอเค ก็ EP ที่ 50 วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับนะครับ กับเจ้า Trumpet Player นะครับ งานเก่า Made in Japan ผลิตโดยบริษัท TN Nomura นะครับ ก็ท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับของเล่นสังกะสีนะครับ ก็ inbox สอบถามใน Facebook ส่วนตัวของผมได้นะครับ หรือทางเพจของทางร้านนะครับ Tin and Toy แล้วก็ท่านใดไปดูใน YouTube นะครับ เจอ Channel TinToyThailand นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปของเล่นสังกะสีออกมาให้ท่านได้ ดูกันอีกเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ก็ EP ที่ 50 ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ